อันนี้ตั้ง สี่สองเก้า ผมให้ไปเลย สี่หนึ่งเก้า เป็นถูกกว่าปกติที่ควรจะเป็น สามหมื่น ไปเลยนะครับ
การให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงการเล่าเรื่องราวเชิงสารคดีการให้ความรู้และกรณีศึกษาไม่มีเจตนาให้ร้ายข่มขู่ทำให้เสียชื่อเสียงและชี้ช่องทางการก่ออาชญากรรมใดๆอีกทั้งช่องเรายังไม่สนับสนุนการกระทำอันผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นข้อมูลบางอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งผมมอเตอร์เจโรคาร์นะครับผมวันนี้มาอยู่กับเจ้าตัวนี้นะครับผม Honda Civic เอฟ บี นะครับปี สองพันสิบสาม คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด Navi เบาะไฟฟ้าด้วยนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ สภาพสวยกริบเติม อี แปดห้า ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่ารถคันนี้สวยยังไงมีอะไรดีบ้างนะครับ Honda Civic ครับผมตัวนี้นะครับหน้าเดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะครับผมฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับคานเดิมไม่มีรอยแกะสวยเดิมจัดๆเลยนะครับผมคันนี้คันนี้ภายนอกมีอะไรอีกคันนี้ภายนอกมีไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็มีล้อแม็กมาให้แล้วก็ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับมีโช้คเป็นโช้คนะครับโหลด fitting กำลังสวยเลยใช้กำลังพอดีขับหล่อๆนะครับไม่ได้มาขับหล่อเดี๋ยวใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้นะคันนี้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะขึ้นห้องขึ้นห้างได้นะครับสบายนะครับรับประกันแล้วหัวท้ายเดิมนะครับประตูไม่ไขอาร์คอยู่ครบไม่เคยติดแก๊สรับประกันให้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกันเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ทีนี้เรามาอยู่ภายในนะผมภายในเนี่ยเป็นสีดำนะครับตัดกับสีครีมนะครับเบาะเนี่ยผมสั่งทำใหม่นะครับทั้งคันนะครับของเดิมเนี่ยไม่ใช่ไม่สวยนะของเดิมมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับผมสั่งทำใหม่ให้ทั้งคันสวยกิ๊บเหมือนเบาะป้ายแดงนะครับวิทยุเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะผมเป็นจอ Android นะครับต่อมือถือของเดิมเนี่ยเป็นจอ Navi โรงงานแต่ผมคิดว่าจอเขาน่าจะมีปัญหาเขาเลยเปลี่ยนจอมานะครับหลังคาเนี่ยครับสะอาดนะครับแทบไม่มีรอยเลยนะครับ พวงมาลัยสีดำสีเต็มมีมัลติฟังก์ชันมี cruise control ให้นะครับรับโทรศัพท์ที่พวงมาลัยให้แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับถ้าเป็นตัว low แอร์จะเป็นตัวแอร์บิดตัวนี้ตัวท็อปเป็นเป็นแอร์ดิจิตอลให้นะครับตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับพับมองข้างไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าด้านคนขับเป็นออโต้นะครับกดปุ๊บจะสไลด์ออกเลยนะครับไม่ได้เป็น manual นะครับกดทีเดียวนะครับเป็นระบบออโต้นะครับตัวนี้เนี่ยตามที่ทุกคนรู้กันเลยเครื่องแรงขับดีนะครับออกตัวดีตอบสนองไวนะครับสำหรับใครที่ชอบรถ Civic อย่างนี้ขวัญใจวัยรุ่นนะครับและตัว FB ตัวนี้เนี่ยราคาค่อนข้างจะตกกว่า FD นะครับราคาจะเบียดเบียดกันเลยนะได้โฉมใหม่กว่าได้รุ่นใหม่กว่านะครับตัวนี้ Airbag เอ บี เอส มีมาพร้อมให้หมดนะครับผมเก๊ะกลางสะอาดสะอาดแบบนี้นะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี สอง อันนะครับมี power light ตรงนี้ตัวหนึ่งมี เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับแต่คันนี้ต่อบลูทูธได้อยู่แล้วนะครับพวกนี้อาจจะไม่สำคัญนะครับผมมีไฟส่องสว่างด้านหน้าสองตัวตรงกลางหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่ามีติดลำโพงเพิ่มมาด้วยนะครับที่หูสองข้างนะครับอย่างละตัวนะครับยี่ห้อ Focal นะครับติดลำโพงเพิ่มมานะครับรถตัวนี้ภาษีปีหกหกแล้วนะครับผมใครซื้อได้บ้างเครดิตดีฟรีดาวน์อยู่แล้วนะครับออกรถศูนย์บาทนะครับประวัติใสอาชีพสลิปก็ได้เหมือนกันคันนี้ผมตั้งค่อนข้างถูกครับเนื่องจากว่าคันนี้เล่มทะเบียนของรถคันนี้เคยชำรุดนะครับแต่จัดไฟแนนซ์ได้ปกติสามารถซื้อขายกันได้ปกตินะครับแต่ผมมันจะขายถูกกว่าราคาที่ควรจะเป็นประมาณ สองหมื่น นะครับอันนี้ตั้งสี่สองเก้าผมให้ไปเลยสี่หนึ่งเก้าเป็นถูกกว่าปกติที่ควรจะเป็น สามหมื่น ไปเลยนะครับเพราะว่าเล่มเคยชำรุดถ้าใครรับได้นะครับติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลรถปกติทุกอย่างนะครับติดที่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาแจ้งชำรุดไว้นะครับพร้อมกับป้ายทะเบียนชำรุดนะครับที่ผมดูในเล่มสามารถขอดูได้นะครับแล้วก็คันนี้ผมรับประกันไมล์น่าจะแท้ครับเพราะว่าดูจากสภาพภายในโดยรวมนะครับแล้วก็มี book service นะครับให้ครบตาม book service ตรงนี้เลยนะครับว่าไมล์ตรงตาม book service แล้วรู้ได้ยังไงว่าทำไมถึงคันนี้เป็นระบบ Navi มี book ตัวจอเนมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมเปลี่ยนจอไปแล้วนะครับอยู่ครบนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ชมนะนี่ book service นะครับผมลงชัดเจนเลยนะครับว่า หนึ่งจุดแปด E Navi ตาม book service นะครับเป็นพิมพ์นะครับไม่ได้เขียนเพิ่มเขียนเพิ่มนี่ต้องระวังนะครับบางทีรถพวกนี้เนี่ยออปชั่นมาไม่ได้เป็นออปชั่นท็อปแต่มาเปลี่ยนท็อปที่โชว์รูมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเลขตัวถังจะไม่ใช่นะครับในตาม book service นะครับเข้าศูนย์มาล่าสุด ห้าหมื่นสี่พัน แต่ตอนนี้ไม่แสนสามหมื่นหกพันนะครับผมลองหมดแล้วขับดีทุกอย่างเลยแต่ว่าตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับผู้สูงอายุนิดนึงนะครับเพราะรถค่อนข้างจะหนึบจะไม่นิ่มนะครับเพราะว่าเปลี่ยนโช้คมาหมดเลยสี่ตัวแล้วก็โหลดด้วยนะครับเป็นโช้ค strut โหลดนะครับ fitting ดีสวยนะครับหล่อพร้อมขับเลยนะครับหากท่านใดสนใจมาปรึกษากันนะครับผมเครดิตส่งเครดิตเสียนิดๆหน่อยๆมาคุยกันได้นะครับหรือว่าเครดิตเสียมีดาวอะไรเงี้ยมาคุยกันได้ประวัติใสทำงานรับเงินเดือนผ่านบัญชีหรือมีประกันสังคมที่เป็นลงที่เป็นเจ้านายทำให้นะครับผมก็กู้ได้เต็มเหมือนกันนะครับนอกนั้นดาวนิดๆหน่อยๆนะครับรับสดดาวนิดหน่อยหรือว่าใครที่แบ็คลิสต์นะครับรับดอกเบี้ยแพงได้ถึงจะไม่มีคนค้ำเป็นเจ้าของบ้านหรือตนเองเป็นเจ้าของบ้านก็ซื้อได้นะครับถ้ามีเงินดาวนะครับดาวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับไม่รวมค่าดำเนินการและค่าประกันของธนาคารเขานะครับหรือว่าถ้าใครอยากเงินเหลือเหลือได้เล็กน้อยนะครับ สี่ถึงห้าหมื่น บาทพอจะเหลือได้อยู่นะครับถ้าเครดิตดีนะแต่ถ้าดีจะจัดอาจจะเหลือ แปดหมื่น เป็นไปได้นะครับผมลืมแจ้งครับตัวนี้ของแถมเต็มนะครับรับประกันหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลครับซ่อมศูนย์ Honda นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องเกียร์เปลี่ยนให้ใหม่นะครับกรองเครื่องเปลี่ยนใหม่ครับสปาภายในให้นะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะครับภาษีนี่ต่อให้เรียบร้อยเป็นปีหกหกแล้วนะครับก็คือเหลือไม่ถึงผมต่อให้อยู่แล้วนะครับสุดท้ายนี้ผมผมจะพาไปชมรถอะไรนะครับผมหารถดีๆแบบไหนมาให้เพื่อนๆอีกครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราผมทีมงาน Jewautocar ครับสรรหารถดีๆแบบนี้นะครับมาให้พี่ๆน้องๆครับซื้อไปใช้กันนะครับใน อี พี หน้าครับจะเป็นรถอะไรไว้เจอกันครับสวัสดีครับ